ดูข้อนี้ตรรกศาสตร์ผสมฟังก์ชันนะไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะข้อนี้ทำไปดูเอาแล้วก็แล้วก็เช็คง่ายๆไม่ยากเลยข้อนี้เขาบอกว่า P เนี่ยเป็นประพจน์นะแล้วแล้วฟังก์ชันของประพจน์ใดๆเนี่ยนี่ไง f เป็นฟังก์ชันของประพจน์ใดๆเนี่ย จะมีคำตอบเป็นแค่สองอันคือ ลบหนึ่งกับหนึ่ง นิยามของมันบอกว่า ถ้าจริงอ่ะตอบลบหนึ่งนะ ถ้าเท็จเนี่ยตอบหนึ่ง แสดงว่า ค่าฟังก์ชันมันมีแค่สองค่าคือไม่ลบหนึ่งก็หนึ่ง จริงๆก็คล้ายๆตรรกศาสตร์อะที่ว่าค่าของฟังก์ชันมีแค่สองค่าคือจริงกับเท็จอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่นี่ก็เอาจริงกับเท็จมาเปลี่ยนเป็นตัวเลขเฉยๆ ข้อกอไก่เขาบอกว่า ถ้า P กับ Q เป็นเลขอะไรเป็นเป็นประพจน์อะไรก็ไม่รู้แล้วนะหาฟังก์ชันของ P แล้ว Q กับหาฟังก์ชันของตรงนี้มันจะเท่ากันไหมอะไรประมาณนี้สำหรับทุกๆ P และ Q คำตอบก็คือว่ามองปุ๊บเรารู้ปั๊บเลยว่าเนื่องจากฝั่งข้างฝั่งไอ้ขวาเนี่ย มันเท่ากับ f ของ not นี่กระจายได้ใช่ไหมก็กลายเป็นอะไร Q หรือ not P ซึ่ง Q หรือ not P มัน not P มันคือ not P หรือ Q ซึ่ง not P หรือ Q มันก็ P แล้วอะไร Q พูดง่ายๆคือว่าไอ้ข้างในเนี่ยจัดรูปไปจัดรูปมามันดันเป็นตัวเดียวกัน ถ้าดันเป็นตัวเดียวกันเสร็จก็จะได้ว่าไม่ว่าฝั่งซ้ายจะเป็นเลขอะไรฝั่งขวาก็เป็นเลขกันนั้นแหละ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสมมูลกันมันเท่ากันเป๊ะเลยตอบกอไก่นะถูก ทีนี้มาดูขอไข่ ข้อนี้เราไม่ต้องไปแจงกรณีเลยนะนะครับข้อนี้แบบพิจารณาแบบเป็นไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนเป็นได้ทุกกรณีเลย P แล้ว Q เนี่ย ขอไข่ดูฝั่งขวา P และ not P ไม่ว่า P จะเป็นอะไรก็ตาม P P และ not P เนี่ยมันย่อมเป็นอะไรเสมอ เท็จอันเนี้ยเบสิกตรงนี้รู้ เพราะฉะนั้น F ของเท็จเนี่ยตามนิยาม ต้องออกมาเป็นเลขอะไรเสมอ หนึ่ง แสดงว่าฝั่งขวาเป็นหนึ่งเสมอไม่ขึ้นกับประพจน์ P เลยไม่ว่า P จะเป็นจริง P จะเป็นเท็จก็ตาม ฝั่งขวาตอบหนึ่ง ที่มาดูฝั่งซ้ายสิ ฝั่งซ้ายเป็นค่าฟังก์ชันของ P แล้ว Q กับเป็นค่าฟังก์ชันของ not Q และ P มาคูณกันนี่มาคูณกันนะ นักเรียนเห็นแล้วจะคุ้นมากเลยว่า แท้ที่จริงแล้ว not Q และ P มันเป็นนิเสธของ P แล้ว Q นะจำได้ไหม <coughs> นิเสธของ P แล้ว Q คือ P และ not Q อันนี้ห้ามลืมนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือนิเสธของ P แล้ว Q ดังนั้นฝั่งซ้าย มันจึงจัดรูปเข้าง่ายๆเป็น F ของ P แล้ว Q ไปคูณกับ F ของ not ของ P แล้ว Q นั่นเอง นักเรียนไม่ต้องไปแจงกรณีหรอกว่า P เป็นจริง Q เป็นเท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นจริงสี่กรณีไม่ต้องแจ้ง เพราะว่าดูปุ๊บก็รู้ปั๊บว่า P แล้ว Q กับ not ของ P แล้ว Q เนี่ยมันเป็นนิเสธซึ่งกันและกัน แสดงว่าถ้าตัวหนึ่งจริงตัวหนึ่งต้องเท็จตัวหนึ่งเท็จอีกฝั่งหนึ่งต้อง จริงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันย่อมเท่ากับ f ของจริงไปคูณกับ f ของเท็จล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวหนึ่งต้องจริงตัวหนึ่งต้องเท็จเพราะสองตัวเป็นนิเสธซึ่งกันและกัน แล้ว f ของจริงเนี่ยโจทย์มันบอกว่าได้ลบหนึ่ง f ของเท็จเนี่ย โจทย์บอกว่าได้หนึ่งแสดงว่ามันคูณกันต้องได้ลบหนึ่งเสมอ เห็นไหม คูณกันแล้วต้องได้ลบหนึ่ง เสมอแสดงว่าฝั่งซ้ายเนี่ยได้ลบหนึ่งเสมอฝั่งขวาเนี่ยดันได้หนึ่ง ดังนั้นขอไข่เนี่ย ก็เท็จ ดังนั้นจึงตอบว่า กอไก่ถูก ขอไข่ผิด